ความเป็นโอ้กะจู๋นี่นะฮะเราจะดำเนินวิถีธุรกิจบนวิถีอินทรีย์ที่ดีต่อตัวเราและสังคม อันนี้เขาชัดเจนนะฮะ แม่แจ่มนี่ผมขึ้นไปในช่วงน่าจะร่วม10 ปี เพราะว่าผมเป็นหนึ่งในรองประธานสภาอุตสาหกรรม ทางภาคเอกชนเนี่ยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ไอ้ฝุ่นควันเนี่ยมันเข้ามาในเชียงใหม่มันทำให้ภาคการท่องเที่ยวเนี่ยเสียหาย ผมเองก็เป็นหนึ่งในกลุ่มที่รณรงค์และก็ว่าช่วยกันหาวิธีแก้ พอขึ้นไปแอวแม่แจ่ม เขาไปเจอกับพี่น้อง คนแม่แจ่มเนี่ยเขาก็ไปฮับฮู้อีกอารมณ์หนึ่งนะฮะเขาไปถามคนแม่แจ่มว่า มันเป็นอย่างใดล่ำเหลือมันจะต้องเผา คนแม่แจ่มว่าการที่เปิ้ลจะยังชีพ โดยการปลูกพืชบางตัวที่มันต้องเผา แล้วเปิ้ลสามารถส่งลูกเปิ้ลเรียนหนังสือเนี่ยมันผิดกายเฮ้ยพอมุมนี้เนี่ย พอได้รับฟังมุมนี้กลายเป็นเฮาผิดเหรอวะเฮาก็เลยงง ทุกครั้งที่ไปเห็นป่าแล้วมันกลายเป็นปลูกพืชที่ต้องเผาเนี่ย มันคือความเจ็บปวด เจ็บปวดเพราะอย่างฮะ ถึงวันที่ผมตายผมว่าผมไม่เดือดร้อนเท่าใดหรอก แต่ไอ้ลูกผมกับไอ้หลานผมนี่สิฮะที่มันจะต้องมีชีวิตอยู่แหม80 ปีแหม100 ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะอยู่อย่างไรในเมื่อป่าที่เป็นแหล่งผลิตน้ำลงสู่ใต้ดินมันเลิกผลิตเพราะว่ามันไม่มีโอเอซิสที่จะไปซึมซับน้ำ ผมเองเนี่ยก็บ่กล้าที่จะไปพิพากษาหรือไปวิพากษ์ใคร เราก็ได้แต่เฝ้ามองแล้วก็เศร้าใจว่าเอ๊ะแล้วถ้าเรามีก็บ่นเรามีก็อู้เรามีก็ ว่าไปจมไปวันๆมันได้อย่างขึ้นมาเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะช่วยอย่างได้ไหม โอ้กะจู๋นี่นะฮะวันนี้เราเป็น King of Organic Salad มอตโต้ของเราเนี่ยนะเราบอกว่าเราจะเดินบนวิถีอินทรีย์ ที่ดีต่อตัวเราและสังคม ผมไม่ได้ว่าผมเป็นคนดีนะฮะมันเป็นสัมมาอาชีพของเราดำเนินวิถีธุรกิจแบบนี้อันนี้เราชัดเจนสิ่งหนึ่งที่เราทำเนี่ยเราปลูกผักอินทรีย์เองเนี่ยนะฮะก็น่าจะร่วมๆ400 ไร่เข้าไปละ ทีนี้เราก็มาคิดว่าวันหนึ่งข้างหน้าเราจะต้องปลูกผัก 1,000 ไร่ ไอ้ 1,000 ไร่เนี่ยชาวบ้านที่อาจจะเคยทำพืชต้องเผาแล้วเปิ้ลจะเลิกเนี่ยแล้วเปิ้ลจะมาปลูกอินทรีย์เนี่ยคุณก็มีแต่ว่าเขาว่าเขาไปใช้เคมีเขาไปอย่างนั้นเขาไปเผาเขาไปอย่างนี้อ้าวแล้วคุณมามีโอกาสกับเปิ้ลผมไปหาโอกาสที่ไหนอย่างใด นี่เลยเป็นที่มาที่2 ปีมานี้ผู้บริหารเราเนี่ยก็ให้นโยบายว่าเราจะส่งเสริมชาวบ้านที่มีความตั้งใจแต่ขาดความรู้ขาดโอกาสขาดที่ขายณวันนี้เรามีการส่งเสริมเกษตรกรโดยเฉพาะในพื้นที่ภูเขาไม่เจาะจงว่าเป็นที่ไหนผมไปถึงเมืองน่านนู่นแม่แจ่มผมไป ในแม่แจ่มหลายกลุ่มนะฮะโดยเฉพาะที่แม่มาลอป้าแม่พี่น้องที่นี่เนี่ยน่าฮักขนาดเลย แววตาของคนที่มีความตั้งใจเนี่ยมันบ่งบอกเขาก็เลยเอาความรู้ของเขาไปผสมผสานกับความรู้ที่โครงการหลวงได้ฮื้อวันนี้ก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะและเราอยากจะให้เป็นต้นแบบด้วยนะฮะ ทุกกินเขาขยายหนึ่งสาขาเขาใช้พื้นที่เตาให้ ต่อครอบครัวเนี่ยเขาน่าจะทำอยู่สบายๆ 2-3 ไร่ โดยเฉลี่ยนะเพราะฉะนั้น กลายว่าถ้าเราขยายหนึ่งสาขาเขาต้องมีเกษตรกรมาร่วมกับเรา10 รายอย่างการซื้อผักของผมเนี่ยผมซื้อ A ผมซื้อ B ผมก็ซื้อนะ ก็ลองลงมาเพื่อมาแปรรูป C ผมก็ซื้อนะ ผมก็มาแปรรูปช่วยเกษตรกร แต่ภาครัฐอย่ามองว่าผมเป็นมาม่านะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณได้ทำทุกอย่างแล้วผมต้องซื้อ no ผมไม่ซื้อครับ คุณมาบังคับผมไม่ได้ ผมจะซื้ออย่างมีเงื่อนไข อันที่หนึ่งคือของก็ต้องดีนะไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยแล้วก็มาถึงบอกว่าเขาจะปลูกอินทรีย์กับผมนะเสร็จแล้วผลผลิตเขาไม่ได้ก็จะมาโทษผมไม่ได้นะฮะระยะสั้นกลุ่มเกษตรกรที่จะปลูกผักเนี่ยผมเชื่อว่าเขาเคยทำแต่พืชไร่แต่ของผมมันไม่ใช่มันต้องไปดายหญ้า อันนี้เนี่ยตรงเนี้ยถ้าเขาจากโจ๊ะโละจากตรงนั้นมาเป็นเนี่ยเขาอาจจะมาไม่ได้พอมาไม่ได้ก็ให้เขาค่อยๆเปลี่ยนก็ให้เขาไปเป็น GAP ก็ได้ค่อยๆปรับค่อยๆปรับค่อยๆปรับนะ ถ้าคุณจะสร้างดินเนี่ยคุณปลูกกล้วยผมไม่ว่าใช่คุณปลูกไผ่ผมว่าไม่ว่าเมื่อมันปลูกไปสักระยะหนึ่งเนี่ยดินมันก็จะดีขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าไผ่สามารถหาตลาดได้เนี่ยไผ่ก็ยังดีกว่าพืชปัจจุบัน
อย่างน้อยก็มีการลากยึดลากชะล้างหน้าดินก็อาจจะหายไปน้อยลง
ถูก น้อยลงแล้ว ใน10 ปีข้างหน้าเนี่ยมันกลายเป็นดินแน่นอนเรื่องนี้มันก็น่าจะเรียกว่ายุทธศาสตร์ซึ่งทางภาครัฐเองก็ต้องกำหนดระยะสั้นกับระยะยาวและโดยเฉพาะช่วงนี้ผมได้มีโอกาสเจอกับท่านรองผู้ว่าทศพลเนี่ยซึ่งเป็นอดีตนายอำเภอของแม่แจ่มเนี่ยและก็เป็นหนึ่งในกลุ่มที่เราไปเริ่มต้นที่แม่แจ่มกับเปิ้ลรู้สึกมีความผูกพันกันว่าเปิ้ลเป็นคนมุ่งมั่นและมีความตั้งใจและโดยเฉพาะวันนี้ที่เปิ้ลปิ๊กมาเชียงใหม่เนี่ยเปิ้ลมาเป็นรองผู้ว่าเขาก็ยิ่งมีความรู้สึกดีว่าเฮ้ย เปิ้ลจะมีความฮักมีความผูกพันกับแม่แจ่มอยู่นะฮะ
ที่โอกระจูตอนนี้เขาใช้ผักอยู่ประมาณวันละประมาณ2 ตัน
วันละเราทำไหวเปล่า
ตอนนี้เราส่งแค่สัปดาห์ละ300เอง
อย่างโอ้กะจู๋รับผักจากแม่วากเนี่ยทำให้คนที่นั่นเนี่ยก็มีกำลังใจ มีรายได้ แล้ววันนี้เนี่ยผมเห็นภาคเอกชนหลายรายเลยนะก็อยากจะเข้ามาแต่ก็ยังไม่มั่นใจในหลายๆมิติ อย่างวันนี้เนี่ยเรื่องความชอบธรรมด้วยกฎหมายเนี่ยมันชัดเจนแล้วนะเมื่อมีความชัดเจนตรงนี้ทุกคนปลอดภัยแน่ในเรื่องของไม่ถูกดำเนินคดีอะไรอย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้พอมันมีมามันเหมือนกระดุมเม็ดแรกมาแล้ว ดังนั้น เต็มเหนียวเลย หลายภาคีเครือข่ายหลายภาคส่วนก็พร้อมที่จะโดดเข้ามาแต่ว่าก็คือมันจะเป็นลักษณะเหมือนต่างคนต่างทำแหละคนนี้ก็เข้าไปสนับสนุนตรงหย่อมนี้ทีคนนั้นก็ทำหย่อมนี้ทีนั้นทีเราก็เลยอยากจะเอาคนเหล่านี้มาบูรณาการกันมาพูดคุยกันแล้วก็ขับเคลื่อนไปด้วยกัน
ผมเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งใน 60-70 ล้านมาได้เขาไปช่วยมันไม่ใช่การแก้ปัญหาแล้วฮะ แต่แค่ว่าหลายๆฝ่ายจะช่วยกันอย่างไร ภาครัฐที่มีหน้าที่ส่งเสริมจะส่งเสริมอย่างไร ภาคเอกชน ที่ต้องมีส่วนที่จะต้องมีจิตสำนึก ที่จะสนับสนุนหรือช่วยเหลือเนี่ย พอจะมาช่วยกันคนละไม้คนละมือได้ไหม
วันนี้แม่แจ่มจะมีคนเข้ามาเยอะมากเลย ทั้งเอกชนราชการมรุมตุ้มเลย มันจะทำยังไงให้มันมีภาพเดียวกันท้ายสุดแล้วมันต้องมีแผนยุทธศาสตร์ 5 ปีถัดจากนี้ คือตัวแผนมันจะเป็นตัวยึดโยงทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง